ตากเพราะฉะนั้นตัวนี้ไปทำไมที่แม่สอดจังหวัดตากก็ต่อจะต้องไปที่พม่าต่อไงนะครับฉะนั้นระหว่างทางนี้กระบวนการควบคุม ตั้งแต่ นะครับด่านศุลกากรที่แหลมฉบังไปจนถึงแม่สอดต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแล ของศุลกากรอย่างเคร่งครัด อย่างเคร่งครัดเพราะมันไม่ใช่เป็นของนำเข้ามันเป็นของนำผ่าน นะครับทำไมถึงซีเรียสกับการที่จะควบคุมดูแลนะครับการที่จะทำอะไรการที่จะเปลี่ยนแพคเกจจิ้งการที่จะเอาของพักค้างเอาของไปทำการ ดำเนินการใดๆนะครับต้องรายงานกับศุลกากรทุกระยะทุก movement มี GPS มองเห็นรถคันนี้จะวิ่งไปที่ไหนก็มองเห็นหมดทำไมครับถึงซีเรียสขนาดนี้ ทำไมถึงซีเรียสขนาดนี้ ก็เพราะว่าของตรงนี้ มันเป็นของนำผ่านซึ่งขณะนำเข้านั้นศุลกากรยังไม่ได้มีการจัดเก็บค่าภาษีอากรไง มันจึงมีภาระของค่าภาษีอากรเป็นเงาติดตามตัวของไปทุกที่ทุกทาง นะครับ ตัวนี้ภาระค่าภาษีอากรมันติดตามตัวของฉะนั้นการควบคุมมันจึงต้องมีการควบคุมไปนะครับตลอดนะครับตลอดจนกว่าของตัวนี้จะผ่านออกไปจากด่านศุลกากรแม่สอดแล้วก็ส่งต่อไปยังพม่านั่นคือจุดหมายปลายทาง นะครับกระบวนการควบคุมพิธีการสิ้นสุดลงจบนะครับ นะเพราะฉะนั้นเหตุผลที่จะต้องมีการกำกับดูแลตัวนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ของที่มันเข้ามาอยู่ในประเทศไทยตัวนี้ยิ่งที่มีเป้าหมายจะส่งไปต่างประเทศเป็นของตัวของผ่านแดนนี้นะครับเล็ดรอดอยู่ในที่ใดที่หนึ่งเอาของในประเทศสลับสับเปลี่ยนเอาของนี้ลงมานะครับเพราะกรมศุลกากรยังไม่ได้เก็บค่าภาษีอากรใดๆขณะนำเข้าเลย นะครับเพราะมันไม่ใช่เป็นการนำเข้าประเทศมันเป็นการนำผ่านจะไปเก็บอากรเขาไม่ได้ไง นะครับนั้นตรงนี้กระบวนการจึงมีการเข้มงวดกวดขันในการกำกับดูแลนะนี่คือคำตอบนะครับนี่คือคำตอบเพราะมันยังมีค่าภาระค่าภาษีอากรติดตามตัวของอยู่ นะครับ นะตัวนี้ห้ามเล็ดลอดนะในประวัติมันเคยมีไงครับ มันเคยมีว่าทำผ่านแดนไป แต่พอที่ของออกไปมันไปแต่เอกสารครับ ไปแต่เอกสารของไม่รู้หายไปไหนหมดระหว่างทางที่อยู่ในประเทศ แปลว่าอะไรครับแปลว่ากรมศุลกากรก็เสียประโยชน์ เสียประโยชน์แทนที่จะเก็บอากรได้ก็แปลว่าอากรหายไปเลยครับ นะต้องมาตามจับต้องมาตามสืบค้นดูว่าของมันหายไปไหน นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือตัวของกระบวนการนะครับแล้วก็ไอตัวลักษณะนะครับตัวอย่างที่ เป็นลักษณะของการผ่านแดนนะมาจากต่างประเทศต้นทางแล้วก็ส่งไปยังปลายทางสองประเทศนี้อยู่ต่างประเทศเช่นเดียวกันมีการผ่านพิธีการสองด่านศุลกากรคืออินนะครับที่แหลมฉบังเอาที่แม่สอด นะระหว่างทางมีการควบคุมอย่างเคร่งครัดแล้วก็ระหว่างทางห้ามใช้ประโยชน์นะครับห้ามใช้ประโยชน์กับของเด็ดขาดห้ามใช้ประโยชน์ในเชิงการค้าใดๆทั้งสิ้นกฎหมายห้ามไว้